接下来我们来看中文口语习惯用语นะคะก็คือสำนวนมีอะไรบ้างวันนี้คำแรกเลยก็คือ天天向上天天向上ก็คือก้าวหน้าขึ้นทุกๆวัน อันนี้เราเอาไปใช้ขอพรให้กับตัวเองก็ได้นะ อย่างเช่นแบบ祝我身体健康天天向上恭喜发财อะไรแบบนี้ค่ะเนาะอย่างในกรณีนี้ก็คือการที่แบบขอให้เราอะเจริญในหน้าที่การงานหรือทำอะไรก็แบบก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้ตัวเทียนเทียนเชี่ยงช่างในการขอพรได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมา十全十美十全十美ก็คือแบบสมบูรณ์แบบคำนี้จะเท่ากับคำว่า perfect ได้เลยนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันนิดนึงเนาะอย่างคำว่าฉือตรงนี้มันคือเลข10ถูกไหมคะเฉียนตรงนี้ก็คือทั้งหมด แล้วก็10อีกแล้วก็มารวมกับคำว่าเหมยที่แปลว่าสวยงาม เนาะในกรณีนี้มันเป็นการเปรียบเปยค่ะมันไม่ได้หมายถึงความสวยขนาดนั้นแต่มันหมายถึงแบบทำอะไรก็จะแบบราบรื่นเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบอะอารมณ์ประมาณแบบนั้นอะเต็ม10ทุกอย่างอะไรประมาณนี้เขาก็เลยมันเอามาสื่อในถึงในเรื่องของความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะต่อมาซานชินเอออี้ซานซินเซอร์อีขอโทษเอาไหม <laughs> ซานซินเอออี้นะคะคือลังเลใจสองจิตสองใจอารมณ์ประมาณนั้นตรงตัวเหมือนกันซานสามใช่ปะ ซินก็คือหัวใจ เออก็คือสอง อี้ในที่นี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของความหมายความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ แบบอารมณ์แบบสองจิตสองใจ สมจิตสมใจนี่ก็หมายถึงแบบสองจิตสองใจตังเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะซานซินเอออี้นะคะนี่ก็อ่ะใจสวยเปลี่ยนบ่ะเทียนเทียนเชียนช่าง ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน十全十美สมบูรณ์แบบ ซานซินเอออี้ เนาะก็คือการลังเลใจ